สวัสดีครับสงครามยูเครนในภาพรวมตอนนี้รัสเซียก็พยายามรักษาพื้นที่ที่ตัวเองยึดได้ก่อนหน้าเลยก็มีการโหมบุกยึดเมืองลูฮันสก์ส่วนเมืองโอเดซ่านะครับอันนี้ก็มีการด้อมด้อมมองมองอยู่ส่วนยูเครนก็มีการโต้กลับเมืองเคอร์ซอนก็มีการปะทะกันหนักขึ้นยูเครนเนี่ยเริ่มได้คืนบางส่วนเพราะฉะนั้นการที่รัสเซียจะมีแผนทำประชามติเมืองเคอร์ซอนในปีหน้าอันนี้มันไม่ง่ายซะแล้วนะครับข่าวการต่อสู้ยึดไปยึดมามันเป็นข่าวจริงอยู่แล้วมันไม่ใช่ข่าวปลอมที่ตะวันตกได้สร้างขึ้นเพราะว่ามีหลายสำนักข่าวนี่อยู่ที่นั่นสหรัฐอเมริกา NATO ตะวันตกไม่สามารถควบคุมสื่อได้ส่วนรัสเซียก็คุมสื่อได้เฉพาะในประเทศรัสเซียเท่านั้นส่วนสื่อต่างประเทศอันนี้ก็แล้วแต่อัธยาศัยมันเป็นหน้าที่ของผู้ชมนะครับที่ต้องใช้วิจารณญาณแอดมินก็ดูข่าวจากหลายสำนักทั้งของรัสเซียตะวันตกตะวันออกกลางแต่ว่าแอดมินเนี่ยจะไม่ดูข่าวจากตะวันสาดแสงแรงกล้าเพราะว่ามันแสบตานะครับมีบางคนอยากรู้ว่าแอดมินเนี่ยอายุเท่าไหร่แอดมินอายุเกือบ50ปีแล้วอีกไม่กี่ปีเองนะครับเคยไปต่างประเทศหลายปีเคยไปเที่ยวหลายประเทศแอดมินไม่ใช่เด็กติดเกมแล้วมาทำคลิปแน่นอนเป็นคนที่เคยออกจากบ้านเกิน2กิโลเมตรแน่ๆกินอาหารมาหลายประเทศรับรู้รสมาพอสมควรเพราะฉะนั้นมุมมองของแอดมินเนี่ยค่อนข้างกว้างเป็นมุมมองของคนแก่นะครับแต่ว่าไม่ใช่แก่เพราะกินข้าวเฒ่าเพราะอยู่นานแอดมินจะพยายามเสนอเหตุผลมันก็แล้วแต่คนดูเนี่ยจะพิจารณา ตอนนี้ในยูเครนจุดปะทะหนักก็คือเซียวิโรโดเนสเป็นรอยต่อของแคว้นลูฮันสก์แล้วก็โดเนสตอนแรกในรัสเซียล้อมไว้แล้วก็ประกาศยึดได้แต่ว่าผู้ว่าการลูฮันสก์ออกมาปฏิเสธเพราะทหารยูเครนเนี่ยยังดูแลพื้นที่อยู่นะครับล่าสุดมีข่าวว่าทางยูเครนสามารถลุกคืบเอาคืนเมืองเซียวิโรโดเนสนี้ได้มากขึ้นมันเป็นการเปลี่ยนแผนนะครับตอนแรกนี่สั่งถอยตอนหลังมายูเครนนี่เสริมกำลังยูเครนได้แรงหนุนอะไรมาสักอย่างแต่ก็มีความเสี่ยงนี่สูงอยู่เพราะถ้ายูเครนรุกคืบลึกไปเนี่ยเสี่ยงต่อการโดนรัสเซียนี่ล้อมอีกครั้งแต่ว่ายูเครนได้อาวุธเพิ่มอันนี้สำคัญอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ยูเครนเนี่ยตัดสินใจเสริมกำลัง ตรงนั้นเป็นจุดปะทะหรือว่า front line ของดอนบัสนี่อยู่แล้วนอกจากกำลังของยูเครนก็ยังมีทหารต่างชาติรบพิเศษนี่มากมายในนามกองกำลังผสมนะครับ JFO ก็มาจาก Joint Forces Operation มีความชำนาญนี่พอสมควรแล้วก็มีอาวุธค่อนข้างเยอะเป็นเหตุให้รัสเซียนี่รุกคืบได้ช้าส่วนมากรัสเซียใช้วิธีการยิงถล่มจากระยะไกลก่อนพยายามเข้ายึดด้วยทหารราบแต่ก็ล้มเหลวหลายครั้งส่วนหนึ่งก็มาจากยุทธวิธีของ JFO ในการซุ่มโจมตีด้วยความชำนาญดังกล่าวนั่นแหละครับเป็นงานยากของรัสเซีย ยิ่งยูเครนเนี่ยได้อาวุธสนับสนุนระยะไกลมางานรัสเซียก็ยากขึ้นแต่รัสเซียก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเพราะกำลังนี่เหนือกว่าส่วนยูเครนก็มีโอกาสตีโต้รัสเซียเหมือนกับเมืองคาคีฟนี่ได้เหมือนกันต้องดูปัจจัยเสริมด้วย แต่วันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ JFO โชว์เก่าแล้วครับทำลายรถถังของรัสเซียไป 4 คันปืนใหญ่อัตราจร 3 คันรถยานเกราะต่อสู้ 8 คันรถบรรทุก 3 คันรัสเซียเสียหายหนักแม้ว่าจะดูว่าน้อยแต่ว่าในทางยุทธศาสตร์แล้วนะครับรัสเซียเสียพื้นที่ควบคุมไปหลายตารางกิโลเมตรโดยเฉพาะการเสียปืนใหญ่อัตราจรรัสเซียเอาคืนด้วยการส่งเฮลิคอปเตอร์โจมตี Ka-52 จระเข้น้อยมาสนับสนุนแต่ว่ารัสเซียก็รู้นะครับยูเครนเนี่ยมีขีปนาวุธประทับป่าสารพัดและแล้วก็ตามนั้น Ka-52 จระเข้น้อยโดนใส่ร่วงไปอีกหนึ่งลำตามเพื่อนไปติดติดน่านฟ้าของยูเครนนี่มันไม่เคยปลอดภัยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่การที่ยูเครนจะตีโต้ยึดคืนได้จำนวนมากเหมือนเมืองคาคีฟอันนี้ก็คงไม่ง่ายเพราะรัสเซียเน้นและกำลังเยอะกว่าแต่รัสเซียหัวเสียกับเรื่องนี้นี่ไม่น้อยคุ้มคลั่งยิงถล่มกรุงเคียฟกดดันไม่ให้ตะวันตกเนี่ยส่งอาวุธให้เตือนแล้วเตือนอีกไม่มีใครฟังการที่รัสเซียต้องการพื้นที่เพิ่มจากเดิมตอนแรกเพราะรัสเซียเนี่ยเสียเยอะเกินคาดการที่จะเอาแค่ไครเมียกับดอนบัสมันไม่คุ้มแล้วละครับในตอนนี้ในขณะที่ยังรบกันอยู่ไม่รู้ผลเนี่ยรัสเซียก็ขโมยเหล็กขโมยข้าวสาลีของยูเครนไปขายพังๆไปก่อนช่วงนี้นะครับ